ดำรง พุฒตาล เจ้าของตำนานคู่สร้างคู่สม ยังจำกันได้ไหม หนังสือนิตยสารชื่อดัง คู่สร้างคู่สม ที่อยู่คู่คนไทยมานานกว่า 38 ปี ก่อนจะปิดตัวลงในที่สุด และสำหรับดำรง พุฒตาล บก.ใหญ่ของคู่สร้างคู่สม ปัจจุบันอายุได้ 77 ปีแล้ว ก็ได้วางมือจากการทำกิจการนี้ ผันตัวไปใช้ชีวิตเปิดบ้านเรือนไทย ที่ชื่อว่าบ้านเวียงเหล็ก ริมถนนอู่ทอง ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นที่อาศัยและแหล่งท่องเที่ยว โดยก่อนหน้านี้ ดำรง พุฒตาลมีชื่อเสียงได้แก่การเป็นพิธีกรคู่กับธรรมรัตน์นาคสุริยะ รวมถึงการเป็นพิธีกรในรายการเจาะใจอย่างยาวนานหลายปี คู่กับสัญญาคุณากร รวมถึงการเป็นผู้ผลิตนิตยสารคู่สร้างคู่สม ซึ่งดำรง พุฒตาลเคยออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวเส้นทางของนิตยสารชื่อดังไว้ว่า คู่สร้างคู่สม พอคู่ที่มาออกรายการโทรทัศน์ต้องเป็นคู่รัก แต่ละคู่ที่จะมาออกต้องเขียนจดหมายมา เดือนหนึ่งออกหนึ่งครั้ง ครั้งละ4คน แต่มีจดหมายส่งมามาก ทั้งๆที่รางวัลก็แค่ตู้เย็น แต่ว่าต้องพูดพูด เป็นรายการที่สนุกที่สุด ฮอตที่สุด เพราะเป็นรายการทอล์กโชว์รายการแรกๆที่ออกอากาศทางโทรทัศน์ คู่แรกที่เอามาออกรายการแล้วประสบความสำเร็จก็คือคุณสมบัติเมธานีกับภรรยาครับ ก็ถือว่าเป็นที่รู้จักกันมาก แต่จริงๆตัวผมเองชอบคุยกับชาวบ้านมากกว่า เป็นเรื่องราวที่คุยกันง่ายๆ สมัยนั้นคนนิยมกันเยอะ เลยมีแนวคิดเกิดมาเป็นหนังสือในที่สุด เล่มแรกคือ 1 มกราคม 2523 จนเล่มสุดท้ายคือฉบับที่ 1005 เล่มแรก 8 บาท แล้วขึ้นมาเป็น 12 20 แล้วก็เล่มปัจจุบัน 30 บาท เคยคิดไหมว่าหนังสือที่เราสร้างมากับมือจะต้องมาปิดตัวลง ไม่เคยคิดนะครับ คือตลอดชีวิตผม ผมทำงานหนักมาก พอถึงจุดหนึ่งเมื่ออายุ 70 ก็คิดว่าคงต้องพักแล้ว ผมว่าไม่ใช่ว่าจะหยุด ก็เพราะเราไม่ได้กำไร ก็รู้สึกเสียหน้า แต่มันคือกำไรน้อยลงแล้ว แต่เรากลับทำงานหนักขึ้น ปัจจุบันมีโลกออนไลน์แล้ว ทำไมถึงเลือกที่จะไม่ปรับตัวกับสิ่งใหม่ๆ คนไทยในปัจจุบันอ่านหนังสือมากกว่าเดิมหลายเท่า แต่ว่าไปอ่านในอินเทอร์เน็ต ไปอ่านในโทรศัพท์มือถือ เพราะมีรูปภาพโต้ตอบได้ ผมทำหนังสือเล่มนี้ ผมทำด้วยใจรัก ผมรักการอ่าน ชอบอ่านหนังสือ ซึ่งไม่มีนิตยสารใดพิมพ์เยอะเท่าคู่สร้างคู่สมนี้มาก่อนเลย ไม่ใช่ว่าผมงอนนะ แต่ว่าบทความดีๆ ถูกเอาไปลงในโลกออนไลน์หมดเลย แล้วไม่ได้ให้ที่มาของเรา ผมก็เลยหยุดทำดีกว่า คนสมัยนี้อ่านเยอะขึ้นนะครับ แต่เขาไม่ได้อ่านหนังสือที่เป็นเล่มๆ และก็บอกได้เลยว่าอนาคตนิตยสารที่มีทั้งโลกนี้ ก็อาจจะอยู่ไม่ได้ เพราะอย่างนิตยสารชื่อดังที่อยู่มาเป็นร้อยๆปีก็ปิดตัวลง